กระเป๋าใบนี้เหมาะกับสายออฟฟิศมากๆเลยค่ะ ฟังก์ชันก็ดี ทนแล้วราคายังไม่แรงมากนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้กับช่องของเบนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้เบนก็มาเอาใจสายออฟฟิศนะคะ คือกระเป๋าใบหนึ่งที่เบนเชื่อว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลย เพราะว่ากระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าที่ใช้งานง่าย ใช้ได้ในชีวิตจริง ปกติทุกครั้งที่เบนรีวิวกระเป๋าเนี่ยเบนก็จะรีวิวกระเป๋าที่ค่อนข้างดูเหมือนว่าจะใช้งานไม่ได้จริงนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเบนอาจจะเป็นคนที่มีของในการพกค่อนข้างน้อยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นคนที่มีของเยอะแยะอะค่ะ โดยวันนี้ก็เลยตั้งใจเลยค่ะว่าจะเอากระเป๋าใบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นใบที่เป็น ใบที่คนนิยมซื้อเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นใบที่ใช้งานจริงได้ค่ะ ก็ เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ กระเป๋าที่เบนจะมาพูดถึงก็คือ Chanel Affinity นะคะไซส์นี้ ซึ่งกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ โดยไซส์ที่นิยมคือไซส์นี้ค่ะ เพราะว่าไซส์ที่เล็กกว่านี้ค่ะ มันใส่ของไม่พอจากที่เบนเคยซื้อมา ซึ่งเหตุผลคือไซส์นี้ก็จะตอบโจทย์เหมือนกันที่เราซื้อ Chanel Coco นะคะไซส์ 9.5 เพราะว่าใบนี้การใส่ของของเขาอะถ้าเทียบกันเลยนะคะ คือ Chanel Coco 9.5 กับ 10.5 เนี่ย คือใบนี้อยู่ระหว่างตรงนั้นเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบใช่มากๆสำหรับคนที่กำลังมองหา และกระเป๋าใบนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือมันเป็นคาเวียร์ค่ะ และตัวหนังของเขาอะ texture หนังของเขาเนี่ยยังสวยเหมือนเดิม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยค่ะ เป็นใบที่ถือว่าความจุของเขาเนี่ย ค่อนข้างเยอะจริงๆ ซึ่งบางคนนะคะเห็นเป็นรีวิวไปก็จะเห็นว่าบางกระเป๋าเนี่ยมันใช้งานจริงไม่ได้ แต่รุ่นนี้คือถือว่าใช้งานจริงได้นะคะ กระเป๋าใบนี้ยังเป็นที่นิยมและราคายังไม่พุ่งขึ้นไป เพราะว่าตัวกระเป๋ายังไม่อยู่ในลายของคลาสสิกเนาะ มันอยู่ในลายของตัวที่เป็นกระเป๋า seasonal อะค่ะ แต่ก็มีออกมาเรื่อยๆกว่านะคะว่าตัวใบนี้ทำไมถึงตอบโจทย์ คือใบนี้ถ้าดูจากข้างนอกเนี่ยนะคะ ตัวหนังเนี่ยมีความเงาให้ texture ความเป็น Chanel อย่างชัดเจนนะคะ แล้วตัวนี้ก็ข้อดีของมันคือตัวโซ่ตัวนี้คือปกติแล้วกระเป๋าเนี่ยถ้ามีโซ่อย่างเดียว เวลาเราสะพายไปนานๆเนี่ยก็จะเจ็บใช่ไหมคะ คือตัวนี้มันก็จะมีที่รองตรงนี้ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยสะพายกระเป๋าได้นานนะคะ ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์มากแม้ว่าไซส์เขาแบบนี้ แต่เวลาใส่ของเนี่ยตัวโซ่เป็นแบบนี้มันก็จะไม่หนักมากเกินไปใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยคือตัวโซ่ของเขาอะเบนมีความรู้สึกว่าเขายังทำแบบได้คุณภาพที่เหมือนกับกระเป๋าทุกๆใบอะค่ะเพราะว่าจะสังเกตได้ว่ากระเป๋าใบใหม่ๆเนี่ยตัวโซ่จะมีความบางเนาะและเบาแต่ตัวเนี้ยแบบยังคงมีความรู้สึกกลิ่นอายของความเป็น Chanel รุ่นเดิมๆอยู่อะค่ะแล้วก็ดูคงทนดูใช้งานได้จริงนะ นอกจากนั้นค่ะถ้ามาพูดถึงข้างในของกระเป๋าเนี่ยคือตัวกระเป๋าเนี่ยเปิดออกมา ก็จะเป็นช่องกว้างๆแบบนี้ค่ะซึ่งตอบโจทย์มากตอบโจทย์คือสำหรับใครที่ต้องการพกอะไรเนี่ยคือกระเป๋ามีความเหมือนจะเป็น12นิ้ว11นิ้ว10นิ้วเนี่ยคือกว้างมากๆเพราะว่าฐานของตัวกระเป๋าความกว้างตรงเนี้ยมันกว้างใช่ไหมคะพอมันกว้างเนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างจุแล้วเขามีแบบเหมือนให้เราอ่ะขยายตรงนี้ได้อะค่ะคือถ้าสมมุติเราใส่ของแล้วรู้สึกว่ามันคับเกินไม่บีบตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะปลดกระดุมเขาได้โหคือเป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์จริงๆแม้ถึงบอกนอกจากนั้นนะคะตัวกระเป๋าใบนี้เนี่ย ยังมี ข้างหลังนี้ค่ะซึ่งข้างหลังตรงเนี้ยมันสามารถเสียบได้จริงนะคือบางใบอย่างเราซื้อตัว Chanel 8 นิ้วไปหรือรุ่นเดิมๆอะค่ะหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่เป็นไซส์เล็กอะมีตรงนี้อะมันเสียบไม่ได้จริงแต่อันนี้คือเสียบได้จริงและกว้างค่ะซึ่งเก็บของได้ดีทีเดียวเลยนะคะถือว่าเป็นใบที่เบนบอกเลยว่าตอบโจทย์ functional ของคนที่ใช้งานได้จริง พอมาพูดถึงเนาะเปิดน้องกระเป๋าเข้ามาแบบนี้มันยังมีอะไรนอกจากนั้นมันยังมีซิปตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการเก็บของชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ได้อีกเห็นไหมคือเบนจะบอกเลยนะว่าถ้าเรามีกระเป๋าบางใบที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลาสสิกอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะเหมือนที่เบนจะบอกทุกคลิปว่า Chanel Coco ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกเหมือนกันแต่ใบนี้จะสังเกตเนาะว่าเบนไม่ได้เอาออกมาใช้ด้วยเหตุผลเลยนะคะคือว่า ด้วยความสูงของเบนมันไม่ได้สูงจนถึงแบบ160กว่าเบนมีความรู้สึกว่าตัวโซ่เนี่ยมันยาวไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรในการใช้แต่ด้วยความว่ากระเป๋ามันค่อนข้างเยอะเราไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแต่ใบนี้ก็เลยที่จะต้องเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะที่มองหาเพราะว่าราคากระเป๋าบางใบเนี่ยตอนนี้มันขึ้นไปค่อนข้างสูงมากๆแล้วใบนี้มันยังไม่ได้แพงมากเหมือน Chanel Coco ค่ะแล้วก็ตอบโจทย์ความเป็น Chanel ตอบโจทย์ความแพงได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่อยากจะมาตอบโจทย์เพื่อนๆสายแบบที่อยากที่จะมีกระเป๋าใช้งานได้จริงค่ะ เดี๋ยวเบนจะลองสะพายให้ดูเนาะว่าตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณไหนนะคือตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณถ้าเบนซ์ cross body ก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าสะพายข้างก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งการสะพายข้างหรือการถือคือกระเป๋าเขาตอบโจทย์นะมันอาจจะดูใหญ่เกินไปเพราะจริงๆว่าตัวไซส์ของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าไซส์เขามันจะประมาณ11นิ้วนะคะ ถ้ามองจริงๆแล้วอะ ประมาณ10นิ้วแหละ10นิ้วกว่าๆแล้วก็เขาอาจจะดูอ้วนตุตาแต่มันก็มาด้วยพร้อมกับ การใช้งานได้จริงนะ อันนี้ก็ต้องยอมแลกกับเขานะ ซึ่งบางทีอ่ะเราอยากที่จะมีกระเป๋าที่ไปทำงานที่ใช้งานได้จริง เพราะบางทีอ่ะเวลาเราไปทำงานเนี่ย เราต้องบางวันที่เราจะต้องขนเอกสารอะไรไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็อะไรจุกจิกที่เราต้องเดินทางไปทำธุรกรรมอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เป็นใบที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะ แล้วก็หนึ่งมันเป็นคาเวียร์แล้วมีความมนของตัวกระเป๋าอะค่ะ ความที่เป็นคาเวียร์มีความมนของกระเป๋า โอกาสที่มันจะมีตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างน้อย ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ใช้งานได้จริงเนาะ วันนี้เบนก็มาแนะนำกระเป๋าใบนี้นะ ซึ่งเบนบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าที่ราคาไม่สูงไม่แรงและใช้งานได้จริงเนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้กับช่องเบนด้วย อย่าลืมตาม Instagram ของเบนที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่อยากสอบถามอะค่ะ สามารถที่จะ follow Instagram แล้วก็ DM direct message ก็ได้เลยนะคะ เบนยินดีที่จะช่วยตอบปัญหาของเพื่อนๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ